สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์ 2021 นะครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ Honda นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมรถเปิดตัวใหม่ของ Honda นะครับ ก็จะมีอยู่ 4 รุ่นนะครับ ก็คือ Honda Lead 125 ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 55,500 บาทนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวแต่งนะครับของ Honda Lead นะครับ จะมีที่ยึดโทรศัพท์มาให้แล้วก็ถังใส่ของอยู่ด้านหลังนะครับ รุ่นต่อไปนะครับก็คือ CB 1300 Super Bone นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 600,000 บาทนะครับ รุ่นต่อไปนะครับที่เปิดตัวใหม่นะครับก็คือ CB 1300 Super 4 นะครับ ราคาเปิดตัวนะครับ 575,000 บาทนะครับ สวยงามแล้วก็คลาสสิกมากนะครับสำหรับ CB 1300 Super 4 นะครับ ส่วนในรุ่นต่อไปนะครับ ที่ Honda เปิดตัวใหม่นะครับ ก็คือรถ Adventure นะครับเนี่ยครับพระเอกของเรานะครับ Honda XADV 750 นะครับ ซึ่งเปิดตัวไปที่ยุโรปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มาเปิดตัวที่ประเทศไทยนะครับ ราคาแนะนำอยู่ที่ 425,000 บาทนะครับสำหรับ XADV 750 นะครับ จะเห็นว่าเป็นรถที่ Aggressive Design มากนะครับสำหรับ XADV นะครับ มีจานเบรกคู่ Upside Down นะครับ มีชิวที่สูงนะครับ ถือว่าเป็นรถในฝันของใครหลายคนนะครับ U-Box ก็ใหญ่นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นการขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับ เป็นล้อซี่ลวดนะครับ ยางขนาดใหญ่ ทั้งหน้าและหลัง ไฟท้ายเป็นไฟแบบ LED นะครับ นี่ครับเรือนไมล์เป็นแบบ TFT นะครับ Full Digital นะครับ นี่ครับเป็นสเปคคร่าวๆนะครับของ XADV 750 นะครับ ราคาค่อนข้างแพงนะครับ สังเกตดูง่ายๆนะครับ จะเห็นว่าจะมีไฟ daylight อยู่ที่ใต้ไฟหน้าสองข้างนะครับ ไฟหน้าเป็น LED นะครับ สังเกตท่อนะครับจะเชิดโด่งนะครับ เอาไว้ลุยนะครับ ดิสเบรกหลังลูกสูบเดี่ยวนะครับ พร้อม ABS นะครับ ดอกยางนี่เป็นแบบออฟโรดนะครับ เอาไว้ลุยอย่างเดียวนะครับสำหรับ XADV 750 นะครับ ใครชอบลุยก็ต้อง XADV 750 นะครับ แต่ราคาค่อนข้างแพงนะครับ ส่วนในรุ่นต่อไปนะครับ ก็คือ CBR 250 Double R SP นะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับเปิดตัวที่อินโดนีเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะมาเปิดตัวที่ประเทศไทยนะครับ รุ่นนี้พิเศษกว่ารุ่น CBR 250 Double R ธรรมดาตรงไหนนะครับ ก็คือเป็นสี two-tone นะครับ แล้วก็จะมี slipper clutch นะครับ แล้วก็มี Quick Shifter มาให้นะครับ ไม่ต้องไปตกแต่งเพิ่มเติมนะครับสำหรับ CBR 250 Double R นะครับ ซึ่งจุดเด่นของรถรุ่นนี้นะครับ จะเป็นโช้คแบบ Upside Down นะครับ เรือนไมล์ทรงสปอร์ต ปลายท่อออกคู่นะครับ ถือว่า Honda ออกแบบได้ Aggressive Design มากนะครับ ถึงแม้เบรกหน้าจะเป็นจานเบรกเดี่ยว แต่ก็เอาอยู่นะครับ พร้อมมีระบบเบรก ABS นะครับ กุญแจยังไม่ใช่ smart key นะครับ เป็นแบบธรรมดานะครับ ถือว่าเป็นรถในฝันของใครหลายคนนะครับ รถรุ่นนี้แรงที่สุดในคลาสนะครับ ราคาเปิดตัวน่าจะมากกว่า 250,000 บาทนะครับ เพราะว่าตัวธรรมดาราคา 249,000 บาทนะครับ รุ่นสุดท้ายนะครับก็คือรุ่น Rebel 1100 นะครับ สุดยอดรถ cruiser นะครับ Rebel 1100 นะครับ รถรุ่นนี้นะครับขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับ มีเบาะนั่ง 2 ตอนนะครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการพาชมบูธฮอนด้าที่เปิดตัวรถใหม่ในงานมอเตอร์โชว์ 2564 นะครับ ครั้งที่ 42 หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งให้กับช่อง sompongke story ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ